สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจนจะพามาชมที่ดินนะคะ อันนี้นะคะอยู่ในเขตของอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ในฝั่งขาเข้ากำแพงแสน ตรงนี้นะคะห่างจากตัวเมืองนครปฐมนะคะ อยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากทางขึ้นลง เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะคะ ด่านนครปฐมอยู่ที่ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ เราอ่ะมาจากถนนใหญ่เส้นมาลัยแมนใช่ไหมคะ พอถึงตรงหลักกิโลที่ สิบสาม เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งถึง สอง กิโล ก็จะเจอกับแหล่งชุมชนตรงนี้เลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินนะคะ อยู่ตรงถนนนะ ตรงนี้เป็นติดถนนลาดยางทางสาธารณะนะคะ สองเลนสวนสำหรับตัวที่ดินนะคะ เนื้อที่เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สอง งานนะคะ สอง งานเต็มเลยนะคะ พื้นที่หน้ากว้างอยู่คร่าวๆประมาณ สิบ เมตร มีหมุดแล้วครบทุกหมุดเลย ตัวที่ดินนะคะในหนึ่งงานแรกนะคะ จะเป็นตัวบ้าน ซึ่งในตัวบ้านนะคะอยู่ในสภาพใช้งาน ถ้าอยากปรับปรุงปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านอยู่ในสภาพใช้งานเลย มีโรงจอดรถแล้วเรียบร้อย สามารถจอดรถได้มากถึง หก คันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติอยากจะทำเป็นร้านค้าในชุมชนตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ในตัวบ้านนะคะก็คือจะมีในการส่วนของการปูกระเบื้องแล้วก็ติดกระจกให้แล้วเรียบร้อยเลย นะคะ ตัวบ้านไม่มีตรงไหนที่ชำรุดทรุดโทรมที่จะต้องทำการซ่อมแซมเยอะนะคะ ตรงนี้ก็สามารถมาบิวตกแต่งเพิ่มเติมได้ให้เป็นตามสไตล์ของผู้ซื้อนะคะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องโถงเมื่อเราเข้ามาด้านในนะคะ ตรงส่วนที่พักอาศัยก็จะมีในส่วนของห้องนอนสองห้องนะคะ ห้องนอนนะคะทุกห้องนะคะปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเป็นสีขาว สามารถบิวได้ง่ายเลยนะคะ ในส่วนของคนที่อยากตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีครัวไทยแยกไปต่างหาก ตรงนี้นะคะตัวบ้านนะคะก็คือมีสามห้องนอน แล้วก็มีในส่วนของหนึ่งห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะเขาจะมีในส่วนของ ซักล้าง ตรงที่ซักล้างนะคะ ฝั่งด้านขวามือก็คือมีรั้วแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดกับที่อีกแปลงหนึ่ง มีรางน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ก็คือเว้นห่างถูกต้อง
ใช่เว้นห่างตามกฎหมายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตะแกรงเหล็ก ตรงนี้นะคะจะทำให้มีลมค่อนข้างโฟเลยสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกของเราจะหลุดไปนะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะเป็นครัวไทย ซึ่งพื้นพื้นของครัวไทยนะคะ ก็ปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มีห้องน้ำตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ กรณีใครจะทำเป็นห้องแม่บ้านก็ทำได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่ตัวบ้านรวมตัวครัวเนี่ยค่ะอยู่ที่หนึ่งงาน แล้วก็อีกหนึ่งงานด้านหลังนะคะ ก็คือยิงยาวเข้าไปเลยนะคะ ในตรงสวน ตรงนี้นะคะ ด้านข้างฝั่งซ้ายมือก็คือมีรั้วแล้วเรียบร้อยนะคะ ยิงยาวไปสุดเลย ส่วนด้านขวามือก็คือเดี๋ยวเราสามารถมาทำรั้วทำสวนเพิ่มเติมได้นะคะ
ใครที่เป็นชาวกรุงเทพหรือว่าอยากเกษียณนะคะ อยากหาที่ที่ไม่น้ำท่วมเนาะแล้วก็ยังเข้ากรุงเทพได้สะดวกนะคะแล้วก็ห่างโรงพยาบาลแค่สิบนาที
ใช่ ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
สิบสิบห้านาที
โรงพยาบาลก็คือใกล้ทั้งโรงพยาบาลเอกชนนะคะ มีในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลสินแพทย์ แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลรัฐ ก็มีโรงพยาบาลนครปฐม แล้วก็โรงพยาบาลกำแพงแสนนะคะ แล้วก็ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ กรณีที่ใครอยากหาที่สวยๆ ใกล้กรุงเทพนะคะ น้ำไม่ท่วม ลมดีๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เป็นแปลงนี้นะคะ สำหรับราคาที่ดินนะคะ อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รวมโอนกรรมสิทธิ์แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
ก็ตรงนี้ ถ้าทำการซื้อขายเจ้าของบ้านก็คือย้ายออกเลย
ใช่ค่ะ ทำหลังจากที่เราทำการซื้อขายเสร็จนะคะ เจ้าของบ้านจะทำการย้ายออกให้ทันทีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามีเรื่องของการตกลงกัน อันนี้เดี๋ยวดูแลให้จนวันที่รับมอบเลยเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ